สาม cleansing ในการทำความสะอาดเครื่องสำอางที่คนส่วนใหญ่เลือกใช้มีอะไรกันบ้าง ตัวไหนจะเหมาะกับใคร ในคลิปนี้คุณลุงมาสรุปรวมให้ฟังเลยครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของเจ้าตัว cleansing นั่นเอง หรือว่าผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดเครื่องสำอางหรือว่าเมคอัพนั่นเองนะครับมี สาม อันดับใหญ่ๆนะครับที่คนส่วนใหญ่มักจะเลือกใช้กันนะครับจะมีตัวไหนบ้าง ตัวไหนมีข้อดีข้อเสียอย่างไร แล้วก็เหมาะกับใคร เราไปเริ่มต้นกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่ากับอันดับที่ สาม ครับสำหรับในอันดับที่สามนะครับนั่นคือ cleansing balm นั่นเองครับในปัจจุบันกับในอดีตเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันอยู่เยอะมากๆในเรื่องของการใช้ cleansing balm นะครับหลายคนไม่กล้าใช้ในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยหลายแบรนด์ทำออกมาได้ดีแล้วก็ผลักดันการใช้ cleansing balm กันอยู่เยอะมากๆมันก็เลยกลายเป็นยอดนิยมมาเลยนะครับสำหรับ cleansing balm เนี่ยนะครับเขาจะมีลักษณะเป็นแบบเนื้อที่มีความเข้มข้นที่สุดนะครับในบรรดา cleansing ทุกประเภททุกชนิดเลยก็ว่าได้นะครับเจ้าตัว cleansing balm เนี่ยนะครับข้อดีเลยคือมันสามารถจำกัดปริมาณในการใช้ได้ค่อนข้างง่าย แล้วเวลาใช้บนผิวหน้าเราเนี่ยนะครับก็ใช้ได้บนหน้าที่แห้ง แล้วก็ใช้ได้ง่ายมากๆ มันสามารถละลายเครื่องสำอางได้ค่อนข้างดีนะครับอานุภาพในการละลายเครื่องสำอางเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เวลาใช้แล้วนะครับก็ไม่ทำให้ผิวของเรานะครับมีความแห้งหรือว่าตึงหลังจากการใช้ด้วยนะครับหลังจากใช้ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถใช้พวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าอย่างเช่นพวก cleanser ต่อได้ โดยที่ผิวหน้าของเรานะครับไม่แห้งไม่ตึงหลังจากใช้นั่นเองครับสำหรับเจ้า cleansing balm นะครับเหมาะกับใครบ้างนะครับต้องบอกว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวแห้งกร้าน ต้องการความชุ่มชื้นแต่ชอบแต่งหน้ามากๆนะครับ cleansing balm เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่ามันจะไม่ทำลายน้ำมันส่วนเกินของผิวนะครับแล้วก็ไม่ทำลายนะครับในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวนะครับให้มันหายไปหลังจากทาแล้วนะครับผิวก็ยังเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นไม่แห้งตึงนั่นเองครับ cleansing อันดับต่อมานะครับนั่นคืออันดับที่สองครับอันดับที่สองนะครับเราต้องยกเลยนะครับในเรื่องของ cleansing oil นั่นเอง ในรูปแบบ oil เนี่ยนะครับหลายคนนะครับเริ่มจะกล้าใช้กันมากขึ้นนะครับคุณลุงเองก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่กล้าใช้ cleansing oil แล้วในปัจจุบันนะครับแล้วก็กลายเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆ เลยใช้นะครับแทนพวก cleansing ในประเภทอื่นๆ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ cleansing oil นะครับเขาจะมาในรูปแบบน้ำมันนะครับเพราะว่าชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็น oil ใช่ไหมครับมันจะมาในรูปแบบน้ำมันนะครับเวลาใช้เนี่ยนะครับมันก็จะสามารถใช้ลงบนผิวนะครับที่มีเครื่องสำอางบนหน้าแห้งๆได้เลย แล้วก็สามารถละลายเครื่องสำอางได้ค่อนข้างดี แล้วก็ล้ำลึกมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้า cleansing oil นะครับเหมาะกับใครบ้างจริงๆแล้วต้องบอกว่า เหมาะสำหรับคนทุกสภาพผิวเลยครับ ทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้แม้แต่คุณลุงเนี่ยเป็นคนที่ผิวมันมากๆ ก็ยังเลือกใช้ cleansing oil แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆ ในเรื่องของการละลายเครื่องสำอางทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากใช้เนี่ยนะครับหน้าไม่แห้งไม่ตึงอีกด้วยนะครับ แต่ข้อเสียนะครับอย่างหนึ่งของ cleansing oil คือมันจะชอบหกไหลเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาใช้มันเลยไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ ถ้ายิ่ง cleansing oil ที่เนื้อเหลวมากๆเนี่ยเวลาใช้จะค่อนข้างยากมากๆเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของ cleansing oil ครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับอันดับหนึ่งในใจใครหลายๆคนนะครับ แล้วก็ตัวคุณลุงเองนะครับ นั่นคือ cleansing water นั่นเองครับสำหรับ cleansing water นะครับเขาก็จะเป็น cleansing หรือว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าเครื่องสำอางในรูปแบบน้ำใสๆเลยครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ใสมากก็ได้อาจจะมีความขุ่นนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่แบรนด์เขานะครับเจ้าตัว cleansing water นะครับส่วนใหญ่เขาจะใส่เจ้าตัวส่วนผสมที่มีชื่อว่า micellar เข้าไปนะครับเพื่อเป็นตัวจับเจ้าตัวเครื่องสำอาง หรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆ ที่มันอยู่ในผิวของเราให้มันหลุดออกมาได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองครับสำหรับข้อดีนะครับในการใช้เจ้าตัว cleansing water นะครับก็ต้องบอกว่ามันใช้ง่ายใช้สะดวกนะครับใช้ควบคู่กับสำลีนะครับแล้วก็เช็ดให้ทั่วผิวหน้าได้เลย แต่แนะนำว่ามีเคล็ดลับนิดนึงนะครับคือเวลาเราใช้เนี่ยหลังจากที่เรานะครับกลับมาจากข้างนอกด้วยเมคอัพอะไรต่างๆ สิ่งสกปรกอะไรต่างๆ อยู่บนผิวหน้าเนี่ยนะครับเวลาเราใช้ cleansing water แนะนำว่าอย่าไปหวงครับแนะนำว่าให้ใช้เยอะมาหน่อยนะครับเทให้มันชุ่มสำลีหน่อยแล้วก็เช็ดจนกว่าสำลีจะรู้สึกว่ามันไม่มีสิ่งสกปรกอะไรติดตามออกมานะครับหรือว่าสำลีกว่าจะขาวนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับหนึ่งนะครับที่มันจะสามารถป้องกันการเกิดสิวแล้วก็มั่นใจได้ว่าผิวหน้าของเราสะอาดจริงๆครับและนี่นะครับก็คือ สาม อันดับยอดนิยมนะครับสำหรับ cleansing สาม ประเภทนี้นะครับที่คุณลุงเอามาแชร์ให้ฟังนะครับใครที่ใช้ตัวไหนอยู่นะครับแนะนำกันเข้ามาได้ว่าเอ้ยหนูใช้ออยอยู่แบรนด์นั้นดีแบรนด์นี้ดีนะครับหรือว่าตัวไหนดีก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับแชร์กันมาได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้คุณลุงไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย